เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ น้ำหวาน โอ้โหหนึบเลยนะครับแช่เย็นไปด้วยนะครับมันเลยหนึบเลยนะ อือหือ หนึบหนึบเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงต้องเต็มโหลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูอันนี้นะครับกับก้อนที่สีเมื่อกี้นะครับมันมันต่างกันเลย โอ้โหเนี่ยผมให้ดูนะเห็นไหมเอ่ย นี่ครับท่านผู้ชมคือมันมันจะต่างกับ รังเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันคนละที่ผมถึงบอกว่าน้ำมิมในแต่ละป่ามันไม่เหมือนกันผึ้งก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมิมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาหาว่าไปอวดมิมอย่างเดียวอีกพอตีมิมได้อวดมิมไม่ใช่นะครับผมทั้งผึ้งทั้งมิมเนี่ยถ้ามันคนละพื้นที่แสดงว่าเกสรนั้นๆนะมันมันต่างป่ากันนะครับผม อ่าบางที่ก็เหลืองใสนะครับ เหลืองอลามแล้วบางที่ก็แดงดำก็มีมันแล้วแต่วัชพืชหรือว่าพวกดอกหญ้าดอกไม้ต่างๆนะครับผม นี่อย่างงามครับผมปกติก็ ให้น้องพลอยส่งนะครับผม นี่ครับความหนึบนะ โอ้โหนี่เหนียวมากเลย คนละป่ากันนะครับ แต่บางทีมันมันไม่สวยเราก็ไม่ส่งไป อันนี้มือสะอาดนะครับ <laughs> ดูนะ นี่ครับผม โอ้โหนี่โชว์มิมแล้วนะครับที่ไปป่าก็นี่แหละครับผม หาน้ำหวาน ขอหักเลยนะครับมือผมล้างแล้วนะ เนี่ยครับ ดูให้ดูนะ นี่ฮะ เหนียวจ้าบ คืองามจริงอะครับ เดี๋ยวเจอกันนะผมแรงนี้นะครับทั้งผึ้งทั้งมิมนะ แต่ผึ้งไม่รู้จะได้เยอะไหมแต่ถ้ายังไงก็ต้องเล่นมิมมาด้วยนะครับ เพราะว่าดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยมิมซัดดีจังเลย หนึบมากนะครับ พอได้กินท่านผู้ชม <laughs> ไม่เยอะนะครับ คือว่าน้ำมันไม่ไม่เยอะไม่เต็มอะมันก็เลยน้อย แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำเยอะ ก้อนหนึ่งมันก็ไม่ใช่น้อยนะครับ เนี่ยน้ำมิมนะครับผม ที่มันไหลลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหายเย็นแล้ว มันก็จะละลายออกจาก คือไม่เหนียวอะไม่เหนียวจัดนะครับ ออกไหลออกจากก้อนนะครับ หรือถ้ามันไหลเยอะๆเนี่ยก้อนนั้นไหนโผล่ๆแล้วก็ เอาแต่ขี้ขี้ขี้ผึ้งออกนะครับ ก็เหลือแต่น้ำเนี่ยนะครับ มันมีหลายสีนะครับผมนะไม่ว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งหรือว่าน้ำมิ้มหรอกนะครับ มันทั้งมีเหลืองมีแดงมี เหลือๆบ้าง หรือว่า ออกใสๆเลยก็มีนะครับผมมันขึ้นอยู่กับเกสรวัชพืชต่างๆนะครับ อันนี้กล้องมันออกจะแดงหน่อยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยมันเป็นสีนี้นะครับ พอดีเนี่ยมันมันได้พื้นด้วย กล้องมันก็เลยออกไปเป็นสีนั้นซะนะครับผม มันไม่ได้แดงจัดนะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ เดี๋ยวสะสมไว้เยอะๆครับผม โหลก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้ว แต่ถามว่าจุไหมเนี่ยจุเลยนะครับ น้ำมิมครับผมโหลนี้นะครับ สวัสดีครับผม